เป็นไงบ้างครับทำนาปีนี้ ได้ข้าวเยอะไหม
ก็มันได้อยู่แต่ราคามันถูกมากครับ
อืม
ราคามันถูกมากราคามันใส่กิโลละอะไรห้ากิโลเลยเจ็ดบาทหรือห้าบาทนี่เลยครับอยู่ในเกณฑ์นั้นเลยครับ ถูกมากเลยข้าวแต่ปุ๋ยมันแพงมากครับปุ๋ย สอบละเจ็ดแปดร้อยเก้าร้อยก็มีครับนั่นแหละ ปุ๋ย
คุ้มไหมครับ
มันไม่ถ้าทำมาเรื่องคุ้มมันไม่ได้คุ้มหรอกครับ
อืมแต่เราก็ต้องทำเนาะ
ครับเราต้องทำครับอาชีพเราทำนาแล้วถ้าทิ้งก็ทิ้งไม่ได้นั่นแหละครับ
ครับ
เราก็ต้องทำอยู่
ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ผมทั้งหมดก็ทำประมาณ สามสิบไร่ครับสามสิบไร่
เราเช่าเขาหรือว่าเป็นนาของเราเอง
เช่าครับเช่าเขาทุกเลยครับไร่ละพันครับ เช่าที่เขา
ถ้าหักค่าปุ๋ยค่าเช่าค่าอะไรเหลืออะไรไหม
ก็ ถ้าหากเราทำนู้นไม่ไม่เหลือไม่มีเหลือเลยครับ ไม่มีเลย
อันนี้ต้องตากกี่วันครับเกี่ยวมาแล้ว
ตากประมาณ สามวันสามวันสี่วันนี่เลยครับ
อ๋อต้องจ้างเขาตากอีกเนาะ
ครับจ้างเขาตากอีกครับ
วันเท่าไหร่ค่าจ้างตาก
ก็ค่าจ้างก็วันละสามร้อยเลย
อยากให้รัฐบาลช่วยยังไงบ้างครับ
ให้รัฐบาลช่วย ให้ข้าว มีราคาหน่อยแค่นั้นเลยครับ
มีราคานี่ประมาณเท่าไหร่เราถึงจะอยู่ได้อะ
ก็ค่าประมาณ สิบสองสิบสามบาทเนี่ยแหละครับที่อยู่ได้เนี่ย
อันนี้เราคือเราอยู่ได้เนาะ
ครับเราอยู่ได้อยู่นั่น
พอมีกำไรบ้าง
ครับเขามีกำไรบ้างนั่นแหละครับ
แต่ปีนี้ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้เลยครับไม่ได้เลยทุกคนเลยครับทุกคนเลยเขาว่าเขาบนทุกคนนะครับเพราะว่าข้าวถูกมากเลยครับ ทุกคน เออนี่แหละข้าว โอ้ข้าวราคาถูกมากเลยปีนี้
ทำนากี่ไร่ครับ
แปดไร่จ้ะ
ปีนี้เป็นยังไงบ้าง
ปีนี้ก็ข้าวก็เสียขาดทุน
ครับ
ข้าวข้าวเป็นโรคด้วยปีนี้ ข้าวเป็นไอ้โรคใบไหม้นะ มันมีตายอยู่เป็นหย่อมๆ
อืม
ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอะ
แล้วราคาปีนี้เป็นไงบ้างราคา
ราคาบ่นะ
คุ้มไหม
ไม่ไม่คุ้มหรอกค่ะ เรื่องคุ้ม
เที่ยวกับปีที่แล้วเป็นไงครับ
ปีที่แล้วก็ก็เหมือนเท่ากันเลยจ้ะ ก็ราคาเท่ากันนี่แหละจ้ะเจ็ดบาทแปดบาทห้าบาทก็มี แล้วแต่ข้าวสวยหรือไม่สวย
ทำนานี้ได้อะไรไหมปีนี้
ก็ไม่ได้อะไรหรอกค่ะ ถ้าเฉลี่ยกันแล้วแปดไร่ลงทุนไปก็ ค่าปุ๋ยก็กระสอบละเจ็ดแปดร้อยแล้ว ข้าวเท่านี้จะขายได้กี่ตังค์ ลงทุนค่าค่าไถ ค่าหว่าน ค่าปุ๋ยค่าอะไรไม่คุ้มแล้วจ้ะ
นี่ค่าเกี่ยวไร่เท่าไหร่ครับปีนี้
เห็นเขาว่าห้าร้อยห้าสิบ
ประมาณนี้ห้าร้อยห้าสิบ
จ้ะ ค่าอุ้มมาจากนู่นอีกก็ร้อยหนึ่งประมาณร้อยหนึ่ง
กี่วันครับถึงจะแห้ง
ประมาณสี่วันน่ะจ้ะเพราะดินมันชื้น
แล้วถ้าเรานำไปขายแบบนี้เราโดนหักความชื้นไหมหรือยังไง
หักจะหัก
ก็จะเหลือกิโลหนึ่งประมาณเท่าไหร่ท่านนำไปขาย
อันนี้บอกก็หักกิโลหนึ่งก็ประมาณเจ็ดบาทกว่านี่แหละ ประมาณเจ็ดบาทนั่นแหละ ถ้าถ้าให้แปดบาท ถ้าสมมติว่าข้าวสวยให้แปดบาท ก็หักความชื้นไปก็เหลือประมาณเจ็ดบาทนั่นแหละ ก็อยากให้ช่วยเหลือพวกเกษตรกรแบบไงที่เท่าจะช่วยช่วยเหลือได้อะจ้ะ
อยากให้ราคาเป็นยังไงครับ
ก็อยากได้ราคาดีๆหน่อยจ้ะ พอชาวนาชาวไร่พออยู่ได้ ไม่ต่ำกว่าสิบบาทสิบบาทขึ้นอ่ะ
ถึงจะอยู่ได้
ถึงจะอยู่ได้จ้ะ
เช่าไหม
เช่าจ้ะ
อ๋อเราต้องเสียค่าเช่าอีก
จ้ะ
สรุปแล้วทำนาปีนี้ไม่คุ้มเลย
ไม่ได้อะไรเลยจะไม่คุ้มค่าปุ๋ยค่าเช่าค่าอะไรไม่ไม่ขายข้าวได้ขนาดนี้ก็ไม่ถึง มันไม่ได้ทุนคืนหรอกค่ะ
ครับ
แต่เราก็ต้องทำเพราะเราเคยทำแล้ว